ไม่เฮ้ยจะไปตีเขามั่ว ดีนะ ฟาร์มแค่พอพอเป็นวิธีพอแล้ว เราอยู่ตรงไหน ตรงกลางมา มาตรงกลางมา ไอ้น้องมาตรงกลางดีมา
ฟาร์มวันนี้
โอ้ยเหี้ยฟาร์มอะไรเวลามันจะหมดเนี่ย
นะครับผม
อ่ะข้างในมันเข้าไม่ได้ ไม่เข้าได้ บง มามาถึงเวลสิบพอนะโอเคเปล่า ถึงเวลสิบพอ โอเคเปล่า เวลสิบตัดสินกันเลยเนี่ย
กูเจอมึงเมื่อกี้
มาดิไอ้หนูไปไหน
นั่นไงยังกู ไม่ไงวะลบก่อนดิ
อ่ากูแค่แย่กูแค่แย่กูแค่แย่
อะไรฟิว
กูแย่เฉยๆน้อง ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
กูฟังก่อนดิ
โอเคฟาร์ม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 ไปฟาร์มไป ได้ยัง เดี๋ยวนี้อีกสามนาทีแล้วเนี่ย สามตัวจบนะโอเคเปล่า
เลย
เฮ้ยมีบอสมา เฮ้ยเฮ้ย
กูไปเรื่องก่อน
บอสมาวะมีบอสมาวะ เออ
ขอเลือกสิบก่อนได้ไหม
ได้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 ไปสิบก่อนนะ
ขอเลือกสิบก่อนได้ไหม
เออ โอเคโอเคเวสิบเวสิบ อืม เออ ทำไมกูยังไม่แรงพอหรือยังไงวะไม่ไม่เข้าเลยไอ้ตัวนี้
ก่อนได้เปล่า
อะไรมึงจะเอากูแล้วหรอ
ฮะ
จะเอาแล้วหรอน้อง
งานของทางผู้ชาย
มาดิพร้อมยัง
ไม่พร้อมไม่พร้อม
มึงเวลสิบยังเนี่ย
ยังไม่เลย นิดนึง
อีกทีนึงโอเคโอเค
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มึงตัวกูปะเนี่ย เวลาน่ะมันใกล้จะหมดแล้ว
มาเด้มาเด้
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงกลางเนี่ย
กลางกลางเลยกลางใช่ใช่
โอเคกลาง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  มาดิมาดิมาดิเวลาจะหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเหี้ยมันเป็นร่างตัวโตแล้ววะ มาดิมาดิ
ไปไป
ไอ้เหี้ย รอกูเลยเหรอน้องเปิดอติใส่กันเลยเหรอน้องฮะ บัม <laughs> ไปไหนฮะ อย่าดีดิ
โอ้ยโอ้ย
อย่าดีดิ
เพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อน
เพิ่มไปดีเพิ่มไปดี
เลือดก่อนได้ไหม
โอเคได้ได้ได้
ได้
ได้มาดิมาดิกูดักรอหน้าบ้านเลยเดี๋ยวมา
เจอกู
โอเคเจออยู่รออยู่นะ เฮ้ย
มาบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยรออยู่หน้าบ้านได้ไงรออยู่หน้าบ้านนี่ไง ไปไหนน้องไปไหนน้อง
เลือดก่อนได้ไหมขอเพิ่มเลือดก่อน
อ่าได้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 เพิ่มได้กันเพิ่มได้กัน
เฮ้ยไม่เข้าไม่ได้อ่ะ
ก็ไม่ต้องเข้าดีทางการอะมานี่มาเดี๋ยวกูช่วยให้เข้าไปน้องนี่เข้าไม่ได้หรอ มาไม่ดีมาไม่ดีมา กะยาง
แม่กูเรียกให้มึงก่อน
เดี๋ยวเท่าอะไรมันสิบแปดวิสุดท้ายแล้วเนี่ยมา อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมามาตัวเดียวตัวเดียวจบเนี่ยมา
นะ
มาตัวเดียวจบมา อยู่ไหนน้องกลับมาดิ ตัวเดียวจบตัวเดียวจบน้องรีบรีบจบแล้วสี่วิสุดท้าย ตายตายมึงตายมึงจะหนีดิจะหนีดิ
วัด
ได้
ที่เขาเป็น หัวกูอ่ะ
เหี้ยแก้มือเปล่าแก้มือเปล่า จะแก้มือไหม
พักก่อนได้ไหม
อ่าจะพักแล้วเหรอ
เออ
อืม สกอร์โดนเท่าไหร่เนี่ยโดนโดนเท่าไหร่เนี่ย